สวัสดีครับผมโค้ชจิ๊บ อติกานต์หนุนภักดีนะครับทำอาชีพให้คำปรึกษาในด้านความสัมพันธ์โดยการ coaching ในแต่ละวันผมจะมีผู้รับคำปรึกษาเนี่ยมาปรึกษาเป็นการส่วนตัว ในเคสเนี่ยที่อยากจะเอามาโชว์ให้ทุกท่านดู เพราะว่านี่คือกุญแจสำคัญที่ผมใช้ในการ coaching นั่นแปลว่าถ้าใครต้องการจะไปช่วยเหลือผู้อื่นหรือเป็นโค้ชให้ฟังตรงนี้ให้ดี
การหลักๆจิ๊บใช้ทำงานเขาเรียกว่า six human needs มันคือความต้องการทางอารมณ์ของมนุษย์ มนุษย์เราต้องการอาหารยารักษาโรคอะไรอันนั้นเป็นปัจจัย 4 พื้นฐาน แต่เรื่องอารมณ์ของเราเนี่ยมันมีความต้องการที่เราไม่รู้ตัว และอารมณ์ของมันมีอยู่ 6 ข้อ ข้อแรกเนี่ยคือความรู้สึกปลอดภัยมั่นคง ความรู้สึกไม่กลัว ความรู้สึกว่าเรารู้ ตื้นลึกหนาบางทุกอย่างเรา safe อันที่ 2 คือความรู้สึกตื่นเต้นเร้าใจน่าค้นหาสิ่งที่เราเรียนรู้อะไรใหม่ๆอันนี้อันที่ 2 อันที่ 3 คือความรู้สึกว่าเราสำคัญ นั่นแปลว่าถ้าเราอยู่กับใคร เราต้องรู้สึกว่าเราสำคัญในชีวิตเขา อันที่ 4 เราจะต้องรู้สึกว่าเรามี connection กัน หรือมีความรักต่อกันนั่นเอง ส่วนอันที่ 5 อันที่ 6 ต้องสร้าง อันที่ 5 คือการเจริญเติบโต แปลว่าถ้าเราสองคนคบกันเนี่ย สิ่งหนึ่งที่ทุกคนรวมถึงผู้หญิงคิดคือคบแล้วมันจะไปยังไงต่อ มันจะโตขึ้นหรือมันจะอยู่จุดเดิม เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่อยู่จุดเดิมแช่ไปนานๆ ส่วนใหญ่ก็จะไม่ work แต่คำว่าเติบโตหมายความว่าความเข้าใจที่ลึกซึ้งที่มีมากขึ้นทุกวันทุกวันมีหรือเปล่า ส่วนอันสุดท้ายคือการที่เรารู้สึกว่าเราเป็นผู้ให้ แปลว่าเขาต้องเป็นผู้รับที่ดี ปัญหาคือแต่ละคนอันดับต้นๆไม่เหมือนกัน ยกตัวอย่างเช่น จิ๊บให้ความสำคัญกับตัวจิ๊บที่รู้สึกสำคัญ ผู้หญิงบางคนให้ความสำคัญกับความสงบสุขของชีวิตหรือความปลอดภัยมาก เมื่อสองคนเจอกันปึ้ง จิ๊บรู้สึกน้อยใจจิ๊บต้องการทะเลาะแต่เขาบอกอย่ามาทะเลาะได้ไหมขอร้อง บอกไม่ได้ ถ้าไม่ทะเลาะแปลว่าจิ๊บไม่สำคัญ คราวนี้พอคนหนึ่งให้ความสำคัญแบบหนึ่งอีกคนให้อีกแบบหนึ่งมันก็ตีกัน แต่หากเราเข้าใจหลักการนี้ปั๊บเขาชวนทะเลาะทะเลาะก็ได้ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเรารู้ว่าเขารู้สึกว่าตัวเขาไม่สำคัญแล้วเราพยายามอธิบายว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยมันไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้นอย่างนี้เขาสบายใจจุดนี้อยู่ก็สงบสุขได้ หลักการนี้มันเป็นหลักการหลักๆ ที่จิ๊บใช้กับการ coaching หรือการเข้าใจคน อันนี้คือพื้นฐานสุดๆ ซึ่งมันมีประโยชน์มาก เพราะผู้ชายส่วนใหญ่จะไปเรื่องของความสำคัญอีโก้ ผู้นำอะไรต่างๆ ซึ่งมันเรื่องเล็กนะฮะ แต่จริง ๆ มันกลายเป็นเรื่องใหญ่ของคนที่อายุเยอะ จิ๊บถึงสะท้อนให้อยู่ฟังว่าคนรุ่นอย่างเงี้ยเยอะแล้วไม่บอก และนี่แหละครับสำหรับใครนะฮะที่อยากจะเรียนรู้เรื่องนี้ให้ลึกมากขึ้น ผมสามารถให้คำปรึกษา one on one แบบในคลิปนี้ได้ หรือถ้าใครอยากจะเรียนออนไลน์คอร์สที่เรามีให้เพื่อเรียนรู้เรื่องพวกนี้ ก็สามารถติดต่อมาได้ในไลน์นี้นะฮะ อยากจะให้ทุกคนสบายใจได้นะครับ เพราะเรื่องผู้ชายไว้ใจผม get ป่ะ?